น่าโหดมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ล้ออะไรนะครับ เป็นเซ็ตออฟลึกนะฮะ-44นะครับ หน้ายางอยู่ที่ 33คูณ12.50 นะครับนี่ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมยันจากช่องยันฟอร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชม Ford Ranger อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รอการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ นี่ฮะ ดูน่าโหดมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น wildtrak นะครับ wildtrak ขับ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะครับ กระจังหน้านะครับนี่ครับเป็นกระจังหน้า FORD สีดำนะครับดุๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับได้เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมนะครับ ซึ่งเป็นกระจังหน้าโลโก้ของ Ford กลมๆที่ตรงกลางอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็คือเปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งกระจังนะฮะ ทั้งด้านหน้าเลยนะครับ ถัดลงมานะครับใส่เพิ่มก็คือ เป็นชุด Y นะฮะตัวนี้คือชุด Y นะครับคือเป็นชุดครอบนะครับ ครอบกันชนด้านหน้านะครับนี่ฮะสังเกตว่าตัวชุด Y นะครับก็จะมีโลโก้คำว่า Y นะฮะจริงๆแล้วพัฒนามาจากกันชนหน้าของ Raptor นะครับนี่ฮะทำให้เหมือนกันชนหน้าของ Raptor เลยนะครับ ดูเข้มดูมีมิตินะครับ คือดูยื่นออกมาจากตัวรถนะฮะชุด Y นะครับก็ยังมีซุ้มล้อนะครับที่เป็นชิ้นต่อกันนะฮะนี่ฮะ เป็นซุ้มล้อแล้วก็มียี่ห้อ Y ติดนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับซื้อเพิ่มแยกไม่ได้นะครับ มันจะมาพร้อมกับชุดด้านหน้าครับเหมือนตัว Raptor นะครับก็จะเป็น2ชิ้นนะครับ ชิ้นหน้ากับชิ้นตัวซุ้มล้อแบบนี้นะครับนี่ฮะมาพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ล้ออะไรนะครับ เป็นเซ็ตออฟลึกนะฮะ-44นะครับ หน้ายางอยู่ที่ 33คูณ12.50 นะครับนี่ครับเป็นขอบ 20 นะครับ เป็นยาง MT นะครับนี่ครับหน้ายางตัวนี้นะครับจะมีความล้นออกมานิดนึงนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ชอบแบบแนวออฟโรดหรือว่าแนวแบบลุยๆนะฮะถือว่ายางแบบนี้ครับตอบโจทย์มากๆเลยครับ ยกขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะครับนี่ครับความสูงเดิมๆจากโรงงานไม่ใช่นะครับ ก็คือ เราต้องยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ปีกนก Profender ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเพื่อรองรับกับล้อที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพื่อให้ปรับสมดุลกันนะครับ ตัว wildtrak นะครับก็จะเป็นชุดแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นราวหลังคานะครับ ซึ่งสามารถห้อยโหนได้ใช้งานได้จริงครับ ใส่แหลกหลังคาได้นะครับถาดรองมือนะครับนี่ฮะกันลองกันรอยนะครับ กันสาดติดให้เรียบร้อยครับสำหรับเราติดให้นะครับ ตัวนี้มีบันไดข้างมาจากโรงงานนะครับนี่ฮะบันไดข้างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ก็คือมีสีโครเมียมนะครับนี่ฮะ ประตูของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Keyless Entry นะครับนี่ฮะสามารถใช้นิ้วล็อกรถได้เลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจพกติดตัวไว้นะครับ สามารถเปิดรถได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันก่อนนะครับ ภายในของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นจอ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังสไตล์ wildtrak นะฮะ จอตรงกลางนะครับ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า มีปุ่มสตาร์ทนะครับ ไฟที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ สามารถ ปรับเบาะแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับสำหรับรุ่น wildtrak นะครับ Sport bar ด้านหลังของตัว wildtrak นะฮะ สวยงามเหมือนเดิมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้มีบันไดด้านข้างนะครับสามารถเหยียบขึ้นไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้นะฮะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับนี่ฮะสำหรับรุ่น wildtrak ได้ไฟท้ายแบบ LED เลยนะครับ พร้อมกับชุดแต่งที่เป็นชุดครอบไฟท้ายนะครับมีมาให้เลยนะฮะแบบนี้ติดให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับติดกาบท้ายนะครับหรือใส่ตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์ FORD นะฮะนี่ฮะโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับลูกค้าอยากได้สีดำหล่อๆก็เข้มๆแบบนี้เลยนะครับแต่ทำสีได้นะครับแบบนี้นะครับผมด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะครับ เป็นกันชนมาจากโรงงานแล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ให้นะครับเวลาถอยก็จับระยะได้นะครับแล้วก็พร้อมกับกล้องนะครับมองหลังนะฮะฝาท้ายนะครับก็จะเป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็พร้อม liner นะครับมาจากโรงงานด้วยนะครับพร้อมกับปลั๊กไฟนะครับมีความสะดวกสบายให้นะครับสำหรับรุ่น wildtrak นะฮะถือว่าครบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใส่มาแล้วก็คือโช้คด้านหลังนะครับนี่ฮะโช้คด้านหลังก็เป็นตัว Profender เหมือนกันนะครับนี่ฮะ พร้อมกับโช้คตัวนี้นะครับปรับได้ถึง8ระดับเหมือนกันนะครับนี่ฮะเราใส่ก้อนรองตรงนี้นะครับ ก้อนรองที่ เพิ่มขึ้นมาครับถึง2นิ้วนะครับทำให้ตัวรถสูงขึ้นนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับรุ่น wildtrak ใครที่สนใจแต่งแบบนี้นะครับสไตล์ wildtrak แล้วก็ยกขึ้นมาถึง2นิ้วแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่โช้ค Profender ปีกนก Profender นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พร้อมกับ กันชนด้านหน้าแบบสไตล์แรปเตอร์นะครับชุด Y แล้วก็กระจังหน้าแบบแรปเตอร์แบบนี้ครับใครที่สนใจแต่งแบบนี้นะครับโทรหายันได้ที่ 084-646-2385 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ